สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องครับพบกับผมแอลคุยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Mattel Jurassic World อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้จะเป็น Jurassic World Chaos Theory นะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าหลังๆเนี้ยผมจะเน้นรีวิวเป็นแบบพวก Hammond Collection อะไรเงี้ยเพราะว่าผมไปสายพวกเวสะสมแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีบางตัวที่ไม่มีในเวอร์ชัน Hammond นะครับ แล้วผมอ่ะอยากจะตามกระแสของซีรีส์ Jurassic World Chaos Theory ด้วยครับ ผมเลยสั่งมาเป็นตัวรุ่น Wild Roar นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Majungasaurus Major นะครับ อ่า ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันมีชื่อ Major อยู่ข้างหลัง ก็แปลว่าตัวนี้จะมีบทบาทใน Jurassic World Chaos Theory Season สอง นะครับ ตามโปสเตอร์ที่ผมขึ้นรูปให้เลย อืม นี่นะครับ ไอตัวในลายของเล่นหรือว่าในลายหลักเนี่ย ผมคิดว่าผมจะเก็บเฉพาะตัวที่ผมมองว่าแบบเออ มันสวยจริง ๆ แล้วก็น่าเก็บจริง ๆ นะครับ ตัวไหนที่แบบว่ามันยังจืดๆเฉมๆอยู่อ่ะ ผมก็ผ่านไปเลย รอเวอร์ชัน Hammond ทีเดียวอะไรเงี้ย อย่าง Allosaurus เนี่ย ตอนแรกผมมีแผนจะเอาไอ้รุ่น Ruthless Rampage แล้วนะครับ แต่ผมเห็นว่ามีรุ่น Hammond Collection กำลังจะมา ผมก็ตัดผ่านตัวนั้นไปเลย มารอรุ่น Hammond ทีเดียว แต่ไอตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวแบบ เรียกยังไงวะ เป็น antagonist หรือว่าเป็นตัวร้ายตัวใหม่ของซีซั่นสองนะครับ ไหนๆมันก็จะเป็นตัวร้ายของซีซั่นสองทั้งที ผมก็จัดมาเลยรอต้อนรับ Chaos Theory ซีซั่นสองที่จะเข้าใน Netflix สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับ ก็สลับกันเก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลายของเล่นของ mainline แล้วก็ลาย Hammond Collection ที่เป็นลายของนักสะสมนะครับ ก็สลับไปมา แต่ลายของเล่นเนี่ยจะเก็บเฉพาะตัวที่คิดว่าอยากได้จริงๆนะครับ จะเน้นเก็บเป็น Hammond ซะมากกว่า และต้องขอบอกเลยว่าไอ ตัวมาจูก้าซอรัสเมเจอร์เนี่ยจะนับเป็นครั้งแรกที่มาจูก้าซอรัสจะมีบทบาทในแฟรนไชส์จูราสสิกนะครับ บทบาทที่ว่านี้ก็คืออยู่ใน timeline canon ใน movie canon เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวสื่อเกมอะไรเงี้ยมันเคยมีออกมาหลายครั้งแล้ว แต่ถ้าเป็นในไทม์ไลน์ของจักรวาลหนังเนี่ย มาจูก้าซอรัสเมเจอร์จะนับเป็นครั้งแรกที่มาจูก้าจะมีบทบาทนะครับ เพราะว่าในปี สองพันสิบห้า นะครับ มาจูก้านับเป็นหนึ่งในส่วนผสมของ Indominus Rex โผล่มาแค่แบบ ดี เอ็น เอ ส่วนผสมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เคยมีแบบตัวตนออกมาเลย ครั้งนี้นับว่าน่ายินดีนะครับ ที่มาจุงก้าจะมีบทบาทสักที โอเค ก็พูดมาเยอะแล้ว มาดูที่กล่องกันดีกว่า ซึ่งสภาพแบบโคตรยับเยินเลยครับ แต่ก็อย่างว่าเนาะคาดหวังอะไรไม่ได้มากจากการสั่งจากต่างประเทศนะครับ ถ้าสั่งจากไทยเนี่ยกล่องมันจะสภาพดีกว่านี้นะครับ ก็ยับเยินนิดนึงแต่ช่างมัน ก็จะมีโลโก้ Jurassic World Chaos Theory นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้วงกลมอีกอันหนึ่ง แล้วก็จะมีโลโก้ Netflix Allosaurus Starboard ไอตัวที่เป็นตัวร้ายของซีซั่นหนึ่งนะครับ และก็ Darius นะครับ Wild Roar Majungasaurus Major แล้วก็จะมีเขียน Jurassic World Chaos Theory เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นของ Line Epic Evolution นะครับ จาก Mattel โฟร์ Plus หรือว่าสี่ขวบขึ้นไปนะครับ ก็นับเป็นของเล่นเด็กแหละ แต่ก็นักสะสมแก่ๆอย่างพวกเราก็มาแย่งเด็กซื้อ ชีวิตของนักสะสมก็งี้แหละครับ อยากได้ของเล่นที่เป็น toy เพื่อแบบว่าสร้างความสนุกสร้างความสุขให้กับตัวเอง มันสานฝันได้อะไรเงี้ย ข้างหลังก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ Wild Roar Majungasaurus Major แล้วก็จะมีให้เห็นว่าเวลาม้วนตรงนี้แล้วจะโยกหัวขึ้นลงอะไรเงี้ยเป็นแบบโชว์ลูกเล่นมันแบบพื้นๆนะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่า Rampage Attack ก็จะมีพวกแอป Jurassic World Play โฆษณาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เอาไปสแกน ซึ่งหลังๆเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้แล้วล่ะ ผมไม่ค่อยได้แบบสแกนลงในแอปแล้ว เพราะว่าขี้เกียจ หลังๆเนี้ยผมเล่นแบบสะสมของจริงไปเลยดีกว่าไอตัวสินค้าจริงอะแล้วก็ตัวอื่นๆใน line Y ไอ Wave Wild Roar นะครับ จะเป็นเซราโทซอรัสสีเขียวแพคคีไรโนซอรัส แล้วก็พาราซอโลโลฟัสนะครับนี่นะครับ ก็ Made in China ผลิตในประเทศจีน ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นพวกคำตรงคำเตือน Universal Studio Amblin แล้วก็ DreamWorks นะครับ โอเค พูดกันมาเยอะมากแล้วนะครับ แบบพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยก็ถึงเวลาที่ต้องแกะสักทีนะครับ อืมถึงหนึ่งนั่นแหละ ตัว body เนี่ยมันออกมาง่ายนะครับ แต่สิ่งที่ยากคือหาง ซึ่งมันต้องกรีดไอตัวพลาสติกออกมานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอตัวกระดาษที่ติดกับตัวพลาสติกมันขาดนะครับ ผมชอบวิธีนี้มากกว่า มันจะได้แบบกล่องไม่ขาดไม่เสียนะครับ ดึงออกมา ต้องค่อยๆนะครับ <laughs> ค่อยๆใจเย็น แต่แบบไอตอนนี้ผมรู้สึกว่ากลัวกระดาษ เอ้ยไม่ใช่กระดาษดิ ตัวกลัวไอตัวพลาสติกมันบาดมือผมมากเลย เพราะมันคมมากอะค่อยๆนะครับ ดึงออกมาแล้ว เออเริ่มได้ละ เริ่มได้ละ เริ่มได้ละเอ้ย เอาอืออย่างนี้เลยดีกว่า อุ๊ย <laughs> เออ มีบาดผมนิดนึง แต่เอาต่อ เอาออกมาให้ให้ได้เว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นแหละ ออกมาแล้วลำบากลำบน ก็หางเล็กนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเทียบแล้วคือสัดส่วนของ mainline ช่วงนี้จะดีขึ้นกว่าสมัยก่อนมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ย โอ้โหสำมะเลเทเมาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอากล่องออกไปดีกว่า นี่นะครับ ตัวตัวเจ้าเมเจอร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอตัวรูเสียบเนี่ย กับไอตัวแท่งเสียบจะเป็นสีขาว อุ้ย ตกใจ เสียงมัน มันมีเสียงนะครับตัวนี้ เอาก้มอย่างนี้ดีกว่า มาเริ่มกันที่งานปั้นหัวนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นหนึ่งในงานปั้นที่ Mattel ทำดีที่สุดใน mainline เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของมันเนี่ย เป็นตัวที่ค่อนข้างตรงหลักนะครับ เมื่อเทียบกับไอตัวก่อนที่ทางแฟรนไชส์จูราสสิกดีไซน์ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีก้าบาริโอนิกส์นู่นนี่นั่น คานงคาโน ถ้าเทียบแล้วคือตัวนี้ตรงหลักกว่าไอตัวพวกนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ตรงก็คือไอตัว body มันนะครับ เทอะทะมากเกินไปแล้วก็ตูตาเกินไปนะครับ จริงๆอะทรงของมันอะควรออกแนวแบบ เออตัวยาวๆเหมือนไส้กรอกอะไรเงี้ย ไอตัวใน line Primal Attack เนี่ย มันดีตรงที่แบบรูปทรงเหมือนไส้กรอกนะครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วคือไอตัวนี้ตรงหลักกว่านะครับ ถ้าไม่นับไอตัว body มันเนี่ย ตัวนี้คือดีกว่ารุ่นนั้นเยอะเลย ผมโคตรชอบไองานปั้นหัวมันเลยเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก detail อาจจะแบบไม่ไม่ค่อยคมเท่ากับลายแฮมมอนนะครับ แต่ถือว่ากำลังดีนะครับสำหรับไอตัว mainline ปั้นออกมาได้แบบ well done มากเลยนะครับ แล้วก็การลงสีลูกตาเนี่ยอาจจะแหม่งๆหน่อย คือมันเป็นสีเหลืองใช่ไหม แล้วก็ในตามันอะ อะโฟกัส มันจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวพลาสติกมันเลยนะครับ ไม่ใช่การ paint สีดำ ซึ่ง น่าผิดหวัง อีกจุดที่น่าผิดหวังก็คือไอตัว เขาของมันนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของมาจุงก้าเนี่ย ไม่มีการ paint สีบนหัวมันเลยนะครับ ไว้ผมไปลงสีเพิ่มก็ได้ครับ แล้วก็หน้าตามันเนี่ย มีความเป็นอาบาริซอร์มากนะครับ ไอตัวในวงอาบาริซอร์เนี่ย จะมีเอกลักษณ์คือหน้าสั้นแล้วก็แขนเล็กนะครับ อย่างไอพวกคาโนอาบาริซอรัส มาจูก้าซอรัสบลูกอฟอะไรเงี้ย คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ หน้าตาจะออกแนวนั้น โอเค อ้าปากนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งมีเสียงนะ ไอตัวพังผืดเนี่ยจะแยกเป็นสองชิ้นนะครับ แล้วก็เวลาอ้าปากมันจะยืด ไอตัว detail ลิ้นเนี่ยอาจจะแบบดูเงาเงานิดหนึ่งนะครับ detail ไม่ค่อยเยอะแต่ถือว่าปั้นมาอยู่นะครับ เนี่ยลองสังเกตดีๆ มีการปั้นนะครับ แต่อาจจะมีความ smooth อยู่นิดหน่อย เพดานก็เป็น standard หรือว่าเป็นพื้นฐานของไอตัวการปั้นของ Mattel นะครับ ไม่มีอะไรดูว้าวมากในปาก แต่ไอสิ่งที่ว้าวกว่าก็คือฟันนะครับ ฟันเนี่ย มีความเป็นแบบ softer material นะครับ หรือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็มีการปั้นที่ไม่ทู่ ไม่มีความเป็นแบบป้อมๆเหมือนกับไอตัวกันก่อนนะครับ ตัวก่อนเนี่ยคือปั้น safe เพื่อเด็กนะครับ แต่ Mattel เขาได้ค้นพบวิธีใหม่ว่าต่อให้ทำฟันแหลมนะครับ แต่ถ้าทำเป็นวัสดุนิ่มๆนะครับ เด็กจับเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บนะครับ เขาเลยแบบว่าทำฟันให้มันนิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้มันแหลมขึ้นนะครับ มันก็ยัง safe สำหรับเด็กอยู่ดีนะครับ เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย โอเคนะครับ ไล่มาช่วงคอนะครับ ช่วงคอก็จะมีทั้งริ้วรอยตัวเส้นเลือดของคอมันนะครับ เส้นเอ็นของคอมัน แล้วก็จะมี osteoderm บนคอมันนะครับ แล้วก็หลังหัวมันเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่หลังหัวดิหลังคอจะมีหนามไล่ลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นรอยพับรอยเหี่ยวย่นของผิว อาจจะมีปั้นเกล็ดๆเพิ่มเข้ามาผสมด้วยนะครับ ถือว่าปั้น detail ออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงไหล่มันเนี่ยจะมีแบบว่ารอยพับ เวลาแบบว่าตึงแขนตึงขาตึงคออะไรเงี้ย มันจะมีแบบรอยตึงของผิวหนังมันอยู่นะครับ แล้วก็จะมี osteoderm เนี่ยปั้นเป็นตุ่มๆตุ่มๆบนหลังมันเยอะมากเลยนะครับ ส่วนในตัวสีของไอ้ figure เนี้ยจะออกแบบ สีเขียวน้ำทะเลหน่อยๆนะครับ คล้ายๆกับสีของบัมปี้นะครับ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเข้มกว่านิดนึง แล้วก็ใต้คอเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลครีมๆนะครับ น่าจะเป็นแบบสีเบจมั้งแต่ ไม่มีความอมเหลืองเลยนะครับ ผมก็แบบอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันสีอะไร แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันออกแบบสีเทาอ่อนอมน้ำตาลนิดๆนะครับ แล้วก็ตัวลายที่สกรีนมาบนหลังมันเนี่ยจะออกสี light tan นะครับ light tan ก็คือแบบสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สีคล้ายๆกับทรายหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไอ้ตรง นี้นะครับ จะมีเป็นเหมือนกับ ไม่รู้เรียกว่าอะไร น่าจะเป็นแบบว่ารอยตึงของไอ้ตัวกล้ามเนื้อมันมั้ง แล้วก็แขนเนี่ยจะเล็กมากเลยนะครับ แต่ผมว่าค่อนข้างหนานะครับสำหรับอาบาริซอร์เนี่ย เพราะว่าแขนอาบาริซอร์เนี่ยมันจะ เล็กๆนิดหนึ่ง แต่อันนี้แขนสั้นนะครับ แต่มันมีความหนา แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่า represent หรือว่านำเสนอความเป็นอาบาริซอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามาจูก้าอยู่ในวงนี้แล้วมีเอกลักษณ์ประมาณนี้ ถ้าตัวมันผอมกว่านี้หน่อย แล้วก็ทรงเป็นไส้กรอกมากกว่านี้หน่อยเนี่ย ผมจะชอบมากกว่านี้นะ แต่เท่านี้ก็ถือว่าสวยแล้วครับ นี่นะครับ จะมีเป็นรอยตึงรอยย่นคล้ายๆท้องช้าง แล้วก็จะมีการปั้น skin texture ที่ค่อนข้าง ดีนะครับ แต่ไม่ค่อยคมมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถือว่าดีนะครับสำหรับลายของเล่นนะครับ ทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคละ แต่ไอช่วงขาเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดที่ Mattel ปั้นออกมาได้คมที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับไอตัว body ของมาจุงก้าเนี่ย body มันเนี่ยมันยังไม่ค่อยคมแล้วก็ชัดมากนะครับ แต่ยังมี detail อยู่ แต่ไอตัวขามันเนี่ยโหปั้นออกมาได้ค่อนข้างลึกแล้วก็คมกริบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น osteoderm รอยย่นของผิวรอยพับอะไรเงี้ย ปั้นออกมาได้โอ้โหชัด แบบว่า คมแบบคมกริบเลยครับ ต้องยอมรับว่าช่วงขาเนี่ยปั้นดีกว่าส่วนอื่นของ body นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีแบบพวกกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ปั้นออกมาได้สวย แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ตัว muscle definition เนี่ยถือว่าปั้นออกมาได้สวย มากๆนะครับ แล้วก็เท้าเนี่ยปั้นออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ไซส์เล็กไม่ oversize นะครับ ถือว่าดีมากๆ แต่อาจจะเป็นข้อเสียตรงที่ตัววัสดุมันหนักไง พอวัสดุหนักปุ๊บไอตัวเท้าเล็กอ่ะก็ไม่ช่วยให้มัน balance ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบจุดติเล็กๆน้อยๆ สำหรับการแบบสร้างศูนย์ถ่วงมัน แล้วก็ไอตัวเล็บกับ dewclaw มันเนี่ยไม่ paint เลยนะครับ ซึ่งน่าผิดหวังเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย Mattel อ่ะจะลงสีไอตัวไซส์นี้ด้วยนะครับไอตัวเล็บมันอ่ะ แต่หลังๆเนี่ยเหมือน Mattel ตัดงบในการลงสีตัว figure นะครับทำให้หลังๆเนี่ยไอตัว ต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีการลงสีเล็บเท้าเท่าไหร่นะครับ ขนาด T-Rex ตัว Legacy อะไรเงี้ยลุงบักอะยังไม่มีการลงสีเท้าเลยนะครับ ซึ่งน่าผิดหวังมากนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อน Mattel อะ ลงสีเล็บตลอดแต่หลังๆ Mattel ไม่ค่อยทำ แต่ก็ช่างมันครับ เดี๋ยวผมหาเวลาเอาไปลงสีเองก็ได้ครับ ไอ้จุดนี้ ไล่มาตรงหางนะครับ ตรงหางก็จะมีแบบว่า รอยตึงของไอ้ตัวผิวหนังมัน แล้วก็จะมีการปั้น skin texture ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็จะมี osteoderm เล็กๆน้อยๆได้ตรงนี้ ไล่ลงมาตรงหางก็จะเป็น ตัวหนามมันนะครับ อยู่ตรงช่วงแบบ ช่วงกลางๆจนถึงปลายนะครับ ไอ้ตรงนี้จะไม่มี อ้อลืมให้ดูนี่เลย สแกนโค้ด ถ้าใครอยากเอาไปสแกนก็ stop คลิปแล้วไปสแกนกันได้นะครับ แต่ผมแบบ อาจจะแบบ ค่อยสแกนตอนเวลาเบื่อๆนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจ ส่วนใหญ่จะเก็บอย่างเดียวไม่ค่อยเอามาสแกนในแอปเล่นหรอก อืม ผมว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันก็พอๆกันนะครับ เทียบกับไอตัวฝั่งที่แล้ว ใกล้เคียงกันอยู่ ยกเว้นไอตัวขามันนะครับ ขาซ้ายเนี่ยมันจะก้าวเข้ามานะครับ ต่างจากขาขวาที่มันจะอยู่ข้างหลัง ต่างกันแค่นี้นะครับ โอเค มาดูลูกเล่นกันเลยนะครับ ลูกเล่นมันนะครับ ก็คือสามารถสไลด์ไอตัวปุ่มเลื่อนเนี่ยไปข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับ นี่อย่างนี้ เออ แล้วก็มีสามารถให้มันค้างอยู่อย่างนี้ได้นะครับ อ้าปากค้างได้ แล้วก็พอเลื่อนปุ๊บก็จะปิด พอเลื่อนอีกทีก็จะอ้า แล้วก็ปิด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ้าอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นกิมมิคที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ แม้ว่าไอตัวปุ่มเนี่ยอาจจะแบบว่าชัดแล้วก็แหม่งๆหน่อยหนึ่ง แต่ไอตัวลูกเล่นเนี่ยทำให้สามารถโพสท่ามันได้นะครับ ผมว่าดีกว่าไอตัว Raw Attack ของ Dino Escape นะครับ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นปุ่มแบบเลื่อนหน้าหลังหน้าหลัง ซึ่งมันจะมีรอยแหว่งอยู่ระหว่างปุ่มนะครับ ผมไม่ค่อยชอบอย่างนั้น ผมชอบอย่างนี้มากกว่า แล้วมันเล่นเพลินมือด้วยนะครับ เอาจริง เออ นอกจากเลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็สามารถเลื่อนไปข้างหลังได้นะครับ อย่างนี้ นี่อย่างนี้นะครับ ก็คือจะแบบว่าขยับไปทางตรงกันข้ามกับไอตัวข้างหน้านะครับ อย่างเช่น ถ้าขยับไปข้างหน้าเนี่ยจะ ขึ้นลงก่อนใช่ไหม ถ้าขยับไปข้างหลังมันก็จะลงขึ้นนะครับ สลับกัน ไม่รู้ทุกคนทุกคนเห็นยุงไหมนะ ตีไม่โดนด้วย ช่างมัน แม่งยุงมันมาตอนผมตอนกำลังถ่ายรีวิว แล้วก็ไอตัวเสียงมันเนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณสี่เสียงมั้งถ้าจำไม่ผิดสี่หรือห้านี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นชินกับเสียงเท่าไหร่ น่าจะเป็น sound เสียงเดียวกันกับไอที่ที่จะใช้ใน Chaos Theory Season สอง นะครับ รอดูได้เลยว่ามันจะใช้เสียงแบบนี้ไหม วัดความยาวนะครับ จากหางถึงหัว เดี๋ยวลองวัดดูก่อน ได้ประมาณ สิบสามจุดสองห้า นิ้วนะครับ หรือประมาณ สามสิบสามจุดห้า เซนติเมตร ความสูงมันนะครับ ลองเอาจากหัวก่อนเพราะว่าหัวมันดูก้มๆนะ ถึงหัวเนี่ยประมาณสี่นิ้วครึ่ง เอ้ยไม่ถึงดิ ประมาณ สี่จุดสองห้า นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตร ก็ถือว่าเตี้ยอยู่ แต่ถ้าตรงสะโพกมันนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบสาม เซนติเมตร ต้องให้มันแบบชูหัวขึ้นมามากกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือมันดูก้มไปหน่อย ไอ้ตัว จุดที่มันล็อกเนี่ย มันก้มต่ำไปนิดนึง ต้องให้มันชูขึ้นมากกว่านี้ ก็ประมาณนี้ อุ้ย แต่อย่างที่บอกนะครับ ไอ้ตัวเท้ามันเล็กแล้วก็วัสดุมันหนักด้วยนะครับ ทำให้ศูนย์ถ่วงไอ้ตัวนี้มันลำบากกว่าไอ้ตัวกันก่อน ผมต้องแบบว่าไปหาเวลาไปจัดท่ามันใหม่ อาจจะไม่ค่อยตั้งมันนะครับ เพราะว่ามันตั้งไม่ค่อยได้ มาเทียบกับไอ้ตัว figure คนนะครับ ขอเทียบสองตัวเลยเอ้ย เนี่ย เห็นไหมขนาดผมจัด เท้ามันแล้วนะ มันยังนี่เลย มันยังล้มเลย เทียบกับโอเว่นแล้วก็เบนนะครับ ซึ่งไอตัว figure มนุษย์ตัวละครจาก Chaos Theory เนี่ย ผมมีแค่เบนตัวเดียวนะครับ ผมรอหาซื้อดาเรียสเคนจิหรือว่าไอตัวอื่นๆนะครับ ที่แน่ๆคือตอนนี้บุ๊กลินกับแซมมี่ยังไม่มีผลิตออกมานะครับ รอดูว่ามันจะผลิตออกมาตอนไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอจัดท่ามาจุงก้าให้มันดีก่อน อย่าล้มนะจ๊ะ อ่า ตั้งเบน ไว้อย่างนี้ แล้วก็ตั้งโอเว่น โอเว่นยืนดีๆนะ อย่าล้มตามมัน <laughs> ลำลำบากลำบนการจัดให้มันยืนได้เนี่ย ผมกลัวมาจูก้ามันจะล้มอีกเนี่ย เพราะว่าศูนย์ถ่วงมัน จัดมันได้ไม่ค่อยดี โอเค เทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือ Atrociraptor นะครับ ผมไม่เอาบลูมาเพราะว่าบลูไม่ได้โผล่ใน Chaos Theory นะครับ Atrociraptor เนี่ยโผล่ใน Chaos Theory ซึ่งไอตัวที่ผมเอามาเนี่ยคือ Tiger นะครับ ที่ผมไป repaint ยืนได้ไหม โอเค ยืนได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เทียบกับ Hammond Collection Carnotaurus จะเห็นว่า Carno จะตัวใหญ่กว่า แต่สองตัวนี้จะมีความคล้ายคลึงกันตรงที่หน้ามันสั้นแล้วก็แขนมันเล็กนะครับ แต่ Carno เนี่ยรุ่น Hammond เนี่ยแขนมันจะใหญ่กว่าในหนังเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในหนังจะใหญ่กว่าชีวิตจริงด้วย ชีวิตจริงนะแขนมันจะเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีข้อต่อตรงข้อศอก แต่ในหนังมีข้อต่อแขนตรงข้อศอกนะครับ แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง อืม ก็เทียบกันแล้วสวยดีนะครับ เป็นวงอับบริซอร์ที่ผมมีอยู่สองตัว สุดท้ายก็จะเป็นสองตัวโปรดของผมในตอนนี้นะครับ จะเป็น ป้าเล็กซี่ แล้วก็บักเซฟเจ้ากีก้านะครับ ขนาดตัวก็ต่างกันชัดเจนนะครับ เพราะว่ามาจูก้าเนี่ยจะเป็นแบบว่าไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างไปทางขนาดกลางมากกว่านะครับ ส่วน ที เร็กซ์ กับกีก้าเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดใหญ่ แต่ก็สเกลเล่นด้วยกันได้สวยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Mattel Jurassic World Chaos Theory Wild Roar Majungasaurus Major นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเก็บไอ้พวกตัวร้ายจากซีรีส์นะครับ ผมค่อนข้างแนะนำให้เก็บนะครับ แต่ถ้าเป็นสายแบบสวยๆ สายนักสะสม collector อะไรเงี้ย ผมว่าไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวที่สมบูรณ์มากนะครับ แต่ก็น่าเก็บอยู่ดีครับ เพราะว่าเป็นตัวร้ายที่เป็นแบบว่า เออตัวหลักจากซีซั่นสองอะไรเงี้ย มันก็น่าเอามาประดับคอลเลกชันอยู่ แต่มันก็เป็นของเล่นเด็กแหละ เข้าใจได้ว่ามาตรฐานมันยังไม่ดีเท่าพวกแฮมมอน ไอเรื่องการลงสีอาจจะยังต้องปรับปรุงนิดนึง แต่เรื่องงานปั้นเนี่ยผมว่าทำดีนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างตรงกับหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ยกเว้นไอตัวความ bulky หรือว่าความเทอะทะของมันเนี่ย ควรผอมแล้วก็ทรงเหมือนไส้กรอกมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมชอบไอตัวนี้มากกว่านะ มันใกล้เคียงกับหลักมากกว่าไอตัวเก่า ไอตัวเก่าแม่งหนามเต็มตัวเลย <laughs> ไอตัวนี้ไม่ค่อยมีหนามเท่าไหร่ สวยดี ก็ใครสนใจก็ลองไปซื้อในแอปช้อปปง Shopee หรือ Lazada อะไรนี้ก็ได้นะครับ มีอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาตลอด และผมจะหาเวลามาลงคลิปเรื่อยๆนะครับ แต่ ก็ตอนที่ผมมีเวลานะ แต่หลังๆผมแบบเริ่มติดคอร์สแล้วล่ะ ก็จะพยายามหาเวลามาลงคลิปให้ได้มากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ